กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผมมาถึงช่วงนี้นะครับโอ้โหพ่อยงไม่ยงเตรียมตัวรอนะ
รอขำรอฮากันอยู่
กับสามนาเขาจะมีเรื่องเล่าอะไรเยอะแยะกันมากมายไม่รู้
ครับผม
วันนี้จะมาฉ่อยเรื่องอะไรนะ
นั่นน่ะสิครับผม
เห็นใส่นวมอยู่สงสัยเกี่ยวเรื่องมวย
โอ้เรื่องมวยแน่ๆหมัดไม่มวยเนาะ
นี่คือก็กีฬาของไทยมวยไทย
ครับมวยไทย
มรดกไทยมรดกโลก
โอ้พูดถึงมวยไทยก็จะมีพวกแม่ไม้มวยไทยนะ
ใช่
โอ้เยอะแยะมากมายเลย
เยอะไม่รู้ว่าสามนาเขาจะมากันกี่แม่ไม้มวยไทยก็ไม่รู้นะพร้อมแล้วครับผมมวยไทย
ฉ่อยหน้าม่าน ตอน ต่อยมวย
เอิงเอิงเอยกรรมการผู้กรานโลกตัดสินการชกก็มามากมายประสบการณ์ด้านสังเวียนมีหลายเล่มเกวียนก็ที่เลือกใช้ ความเก่าเข้าขั้นเจ๋งไอ้ส่วนความเก่งก็ไม่แพ้ใคร นับหนึ่งไม่ค่อยถึง10แต่ก็มีอาชีพที่ดีได้ ขอเพียงเรามุ่งมั่นเพื่อเดินตามฝันและที่มุ่งหมาย หลายปีก็ที่ฝึกฝนถ้าสร้างตัวสร้างตนจนเติบใหญ่ จากค่าตัว300กว่าก็เพิ่มพูนมาถึง400ได้ ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะไม่เลือกอดทนเราก็อดตาย ถ้าเราทำด้วยใจรักจะเงินน้อยเงินมากก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ วันนี้นัดพิเศษเพราะว่ามีสาเหตุก็ให้ท้าไฟ ถ้าก็ให้ท้าไฟ เป็นศึกก็ชำระแค้นเพื่อนรักแย่งแฟนกันเสียได้ เลยนัดเคลียร์ให้จบจบใครแพ้ก็ต้องหลบหลีกทางให้ ไอเราก็ไม่อยากมาแต่เขาจ้าง1,500ก็เลยมาได้ผู้ชกสุดห้าวทั้งสองฝ่ายนี่ ถ้าก็ทั้งสองฝ่าย ฝ่ายแดงแข็งสถานนี่ฝ่ายแดงแข็งก็สถานถ้าสูงยาวเข่าด้านมหาภัย ฝ่ายน้ำเงินผู้เหินหาวนี่ฝ่ายน้ำเงินผู้เหินหาว
หาวหาวหาว
หมากระเป๋าจอมดุร้าย โอ้ยหมากระเป๋าจอมดุร้าย
เรื่องเดียวที่อยากรู้
ว่า
ถามหน่อยว่าจะได้ต่อยกันไหม
ต่อยเดี๋ยวถึงเวลาแล้ว
โอ้ย
เย็นใจ
นี่ขอคำชี้แจงด้วยว่าจะมาห้ามมวยหรือมาปลาใส
ครับ
พูดอยู่นั่นแหละ โอ้
พูดที่ไหนร้อง
อย่ามัวแต่เปลืองเวลานะจ๊ะ ฉันจะชำระแค้นก้อนใหญ่
โอ้พอแล้วเกินนักมวย แหมร้องสะพอเจนะจ๊ะ
ไม่ให้เพราะใช่ไหม
ไปจำมาจากไหนเนี่ยนะจ๊ะเนี่ย
ฮะอย่ามัวแต่เปลืองเวลานะฮะฉันจะชำระแค้นก้อนใหญ่
เอาให้ลงให้ได้
แค้นก้อนใหญ่ ไอ้เพื่อนมันเนรคุณมันสร้างความขุ่นในหัวใจ ไอ้เพื่อนเนรคุณ สร้างความขุ่นในหัวใจ
ได้ต่อยแน่ได้ต่อย
ยิ่งพูดก็ยิ่งแค้น
เย็น
มันแย่งแฟนโอ้ไอ้ฟาย
เฮ้ย
นี่
ถ้าขี้แพ้แล้วชวนตี ตลกสิ้นดีละที่แกโวยวาย ถ้าหากแก
เดี๋ยวยังไม่ถึงเวลา
ดีจริงเฮ้ยถ้าหากแกนั้นดีจริง จะโดนแฟนทิ้งแล้วไปได้ยังไงฮะ
โอ้โห โอ้โห
ฮ่าฮ่า
ปากดีไม่ยอมเปลี่ยนและไอ้เรื่องปากดีและไม่มีเปลี่ยนแล้วมันต้องสอนบทเรียนและให้ถึงใจ
โอ้เดี๋ยวใจเย็นยังไม่ถึงเวลาชกใจเย็น
ดอกแรกเห็นกวาดลานจู่โจมตรงฐานเอ็นร้อยหวาย
โอ้
เฮ้
ยโว้ย
ร้อย
นี่ถ้าบอกเลยว่าโคตรกระจอกถ้าบอกเลยแล้วว่าโคตรกระจอกฉันจะฟันศอก
เอามีดมาจากไหน
มา ฟันศอกหมายถึงอาวุธไม่ใช่เอามีดมาฟันศอกงี้
บอกมันด้วยสิ
ฟันดักใช่ไหมเขาเรียกฟันดักใช่ไหม
ถ้าบอกเลยแล้วว่าโคตรกระจอกฉันจะสับศอกแกอย่างไว
นั่นน่ะ
กระแทกเข้าขมับ ทีเดียวหลับรับรองได้
เดี๋ยวก่อนใจเย็นนะอย่าเพิ่งต่อยกันยังไม่ถึงเวลา
เป็นนักมวยนะเว้ยไม่ใช่พายเรือแข่ง
โอ้แล้วใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้อย่าบัฟกันให้มากนะ
โอ้ย เฮ้ยช้าไปละเพื่อนเอ๋ยฉันบอกได้เลยเดี๋ยวแกหน้าหงาย
โอ้
เนี่ย พอแกจะฟันศอกซ้ายมาพอแกซ้ายอยู่ไหนวะ
โน่นทางนี้
เอ้ย
เอ้ยอย่างเดียวเลย
พอแกฟันศอกซ้ายมาฉันสวนหมัดขวาที่จุดตาย
โอ้โหเก่งทั้งคู่
ที่จุดตายแกต้องคว่ำในหมัดเดียว คว่ำในหมัดเดียวก็ลงไปนอนปากเบี้ยวน้ำลายไหล
โอ้ยอันนี้ที่แกพลาดเพราะฉันสามารถอ่านทางได้ พอแกทิ้งหมัดขวา
ยัดนิดหน่อย
ฉันโดดสองขาขึ้นยอดไป
ยัดนิดหน่อย
แล้วรวบรวมแรงลมปราณ
ยัดนิดหน่อย
ซัดใส่กระบาลแกจนตาย
อ๋อรวบรวมแรงลมปราณแกรู้เหรอว่าปราณไปทางไหน
โอ้ฝาไปไหน
พูดจามันทำยาอ่อนพูดจาทำปัญญาอ่อนแล้วกระเด้งกระดอนขึ้นยอดไผ่
อ่ะ
เอ้ยก่อนที่แกจะได้โดดฉันก็เริ่มเปิดโหมดกำบังกาย
ไม่น่ามาเป็นกรรมการเลยโคตรเหนื่อยเลย
กำบังกาย ก่อนแกจะเริ่มโดดฉันก็เริ่มเปิดโหมดกำบังกาย
โอ้โหไปกันใหญ่แล้ว
แล้วล่องหนไปบนฟ้า
โอ้โห
แล้วล่องหนไปบนฟ้าแกก็ไม่มีปัญญาตามฉันได้
เอา โอเคพอแค่นั้น โอเคพอแค่นั้นน่ะตกลงเป็นอันว่าเข้าใจ
เอ้ย
ตอนแรกฉันก็นึกว่าเจ๋งที่แท้นักเลงแนวน้ำลาย
ฉันอยากรถถังฉันอินแก
ตอนแรกฉันคิดว่าเจ๋งถ้าที่แท้นักเลงแนวน้ำลายงั้นตัดสินเลยแล้วกันถ้างั้นก็ตัดสินเลยแล้วกันถ้าอย่างเอกฉันท์กว่าครั้งไหน
เอาเลย
ถ้ากว่าครั้งไหน เรื่องฝีมือช่างหัวมันแต่แกบ้าพอกันฉันมั่นใจเอชา
โอ้โห เอชา
เอชา
เอชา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 
ชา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 น้อยแม่
น้อยแม่โอ้โห
โอ้เสมอเนี่ยไม่มีใครแพ้ใครชนะ
มันไม่น่าไม่อยากให้เสมอด้วยนึกว่าเก่งจริงเก่งจริงที่แท้ก็บ้าน้ำลายคุยศาสตร์กันไปใส่กันมาไม่ได้เก่งหรอกเก่งแต่ปาก
โอ้ อ๋อ เออ
เขาเรียกเก่งแต่ปาก
อ๋อ
ใช่ใช่
หมาเห่าไม่ต้องแห้ง
ถูกต้องเลย
นะกีฬามวยนะ
เวลามวย
ก็มีสองฝั่งแล้วก็มีกรรมการคอยห้าม
ได้
คอยห้าม
อ้าว สัปดาห์หน้าค่อยมาว่ากันใหม่ว่าสามย่าจะฉ่อยเรื่องอะไรนะ
ครับ ครับผม
พักกันสักครู่แล้วกลับมาครับคุณพระช่วย